โอ้ต่อคิวเลยครับผมตักไข่ปลา ของรางวัลเยอะครับนะ
โอ้ยเบอร์พ่อเด๋ นะ
โอ้
อย่างนี้แหละโยมสอยดาวที่ไหนเขาก็ จะให้เข้าแถว ไม่ได้หรอก
โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าคลื่น มหาชนนะเนาะเออคลื่นมหาชน
เจ้าหน้าที่ที่ จัดรางวัลเนี่ยผมว่าทำไม่ทันแน่นอนนะครับเลย
เพราะฉะนั้นจะจัดให้มันเป็นระเบียบเข้าแถวเนี่ย โยมบอกไม่ทันการแล้ว
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งด้วยแล้วกันครับ
โอ้บ้านตะกอนคมเลย โยมนั่นเป็นหมอนข้างนะโยมไอ้สามเหลี่ยมนะ
ทักทายผ่าน YouTube บองดำอินดี้แล้วก็แฟนเพ้จครับ
โอ เอาไปไว้ที่บ้านหลังใหม่เลย นะ
คลิปนี้ก็ อยู่ที่วัดท่าสว่างครับ
เอาขณะนี้ขอ กำลังพล นะ ไป ช่วยกันที่ กองตักไข่มัจฉาด้วย
ครับ <laughs>
เราจะยืมเจ้าหน้าที่จาก
เดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงก่อน นะครับ
กองดอกไม้ธูปเทียน
วันนี้ก็
ไปช่วยกองการสักพักหนึ่งก่อน
จะมีลิเกครับผม
เนื่องจาก คลื่นใช้คำว่าคลื่นมหาชนเนาะ
โอ้ลิเกอยู่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งกี่เบอร์นะโยมกี่เบอร์นะ ถึงหมื่นเบอร์ไหม
โอ้นึกว่าของใคร
ฮะ โอ้พันเบอร์เนาะ โอ้พันเบอร์
ของมนซาวอะไรครับ จากโคกเหล็กห้วยราช เป็นเทอร์โบหน้าโค้งครับ นี่เทอร์โบแปรผันครับ
มือบ้านแต่ละบอกทุ่มๆกันเลยโอ้
สิบแปดนิ้ว
ใน รางวัลใหญ่ ทุกท่านทุกคนเรียกว่าทั่วถึงกันเลย
นักเลงบ่
นะ ทั่วถึงกันเลย
นักเลงบ่ อ่า มาทินเจ้าของไม่ได้บ่
รางวัลที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นฟูก เพราะบอกหมอนใช่ไหม เออนี่โยมได้หม้อหุงข้าวเห็นไหมมีแต่รางวัล มีแต่ของดีและก็ประณีตทั้งนั้นเลย แต่โยมบอกว่า
โอ้คือมาสบายแท้เจ้าของเครื่อง
รางวัลที่ลงในกองการกุศลตักไข่มัจฉาเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่มีของมาจากข้างนอกนะ
ทำไม ทำไมสบายจังเลย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โยมเขาอยากจะเพิ่มยอด
ใช้มาอย่างเดียว
ให้ได้เยอะๆหลวงพ่อบอกไม่ต้องดอก
ไม่ได้เปิดเพลงหรอก ตุ๊ก
เอาตามจำนวนที่มีของในวัดนี่แหละลงไป
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
เออพนักงานทุกท่านที่อยู่ในนี้นะครับ ท่านใดที่
ลุกเบสหน่อยไป
ที่ไม่แน่ใจของนะครับถามครูนุ่นได้นะครับเป็นคนจัดของนะครับ
เบสมันกระพือมากเลยนะนี่
ท่านใดสงสัยของชิ้นไหนนะครับ ถามครูนุ่นได้นะครับท่านใดสงสัยนะครับ
อาเสียวุฒิเขาไปไหน
ไป
บางทีบางทีของเหมือนกันนะครับแต่คนละเบอร์นะครับ
ไปฝึกซ้อมอยู่ ชลบุรีหรือเปล่า
ไปทำงานบ่
ครับ
เอา
แต่เพิ่งเจม
ทิ้งเครื่อง ทิ้งเครื่องเสียงเลยบ่
ยังยังยังแกไว้อยู่บ้าน
เออมือเบอร์เจียเนอร์
ไปทำงานอะไร
ให้แกนะเห็นว่าสอบได้
เออ
กี่บ้านแต่เซตุ
เป็นครูพละ
ฮะ
ไฮเตอร์ไม่ติด
พละ
น่ะ
ครับ
โอ้สัญญาซาวไปชลบุรี
เออโยมไหนสงสัยได้เบอร์แล้วรางวัลเป็นยังไง สอบถามคณะกรรมการเนอะ
การไหนจะน่า
มนซาวเป็นไรครับผมก็รายละเอียดก็รู้จักกันดีเนาะถ่ายบ่อยยน
ครับไทยบ่อยประมาณสับเพลงดิ
เนาะ <laughs>
ฟังงานประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์อย่างเดียวในวัดนะครับนะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องไม่รู้จะอธิบายอะไรครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับรายละเอียด ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ ทีมงานมนซาวเอ็นไลท์นะครับผม ลิเกกล้วยหอมครับผม ลิเกกล้วยหอมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรครับก็รู้กันหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ยังไม่มี ใครมามาแต่ทีมเวทีเครื่องเสียง ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตู้ลำโพงเบสก็ค่าละเก้าใบนะครับเป็นของพงพิทักษ์อีโวนะครับของอาจารย์โจ้นะครับเป็นแผ่นดินไหวนะครับ เสียงกลางก็จะเป็นอ่าโลโก้กิฟนะครับ โลโก้กิฟนะเป็นอเมเจอร์นั่นแหละแต่เป็นโลโก้กิฟนะครับผม ทีมงานทำงานเรียบร้อยก็พากันกินของอย่างอร่อยอร่อย แซ่บมาก <laughs> สวัสดีครับผมจุงกะโอ้ ตัวใส่โมปิกามปูอีชน <laughs> โหบันโฮบยังไงเนาะโซเนาะโซคลังเยอะก็ตราตาโฮบ มอนิเตอร์ด้านหลังก็สองใบครับผมนะฮะ ก็จะเป็นของ ดี บี เค ครับมอนิเตอร์ ยิงข้างหลังโรงนะครับสองใบโอ้ แต่งหน้าแต่งตาได้สะดวกสบายเลยแหละทีนี้นะครับอุปกรณ์ของทุกอย่างเตรียมมาแล้วรอแต่นักแสดง นักดนตรีมา เครื่องปั่นของใครเนาะนี่ เครื่องปั่นเข้าได้บ่ พากันไปทำไร มันก็น้ำเนียนตะปูนหน่อยเนาะสวัสดีครับยุงกะ โอ้ นอนข้างบนก็มี โอ้เขาทำงานไวครับผมทำงานไวเขาก็ได้พักผ่อนไวเนาะพี่น้องครับผมนะฮะ อ่านี่ ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส สามแท่นนี่ดันบีดนะครับ Channel ละสาม อ่า พี วี หนึ่งพันเนี่ยสี่ Channel นะนะครับของ จี แอล Audio ของเฮียยุทธนาเนี่ยก็ดันเสียงกลาง เอ เจ เอ เจ ก็น่าจะดันมอนิเตอร์นะครับ C ออก อืม เรียบร้อย mix ก็จะเป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง ครับ เย็นนี้น่าจะเป็นฝีมือของโบตันครับมาแจม โบตันซาวน่าจะมาแจมอยู่นะครับเพราะ กลับจากเหตุ
รวมตะกร้าโยม
รถแหมคนซาวนะครับที่ บ้านนาตังก็จะมาที่นี่ต่อนะครับผม
พอมาเปิดไข่แล้วก็เอามือออก ไข่ที่เปิดนั้นก็เอาไปลงที่ตะกร้า
ไม่มีอะไรครับ รายละเอียดทุกอย่างก็
ที่ตะกร้า
เคยรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะครับผมก็เจอกันบ่อยอยู่นะครับ
เออว่าไงโยมมาแต่ไหน
อ๋อกราบบอนดีเลย
เออแต่ปากคลองเลย
กราบอนดี้เลย
มันโอยรามหมดเติมเลยมั้ยนะ
เนาะ
ตีมวยราตนาดีก็เองเลย
ดู เพื่อเป็นทานการกุศลนะ
ครูแจ็คโมตอนไหนนี่ครูจะมาตอนไหน
น่าจะ เกือบถึงเลยล่ะ
เดี๋ยว เจ้า
เกือบ
ประมาณ
หน้าที่
ถึงแล้ว
ห้าโมงครึ่งก็มาถึง
ฝ่ายบัญชีมารับด้วยนะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาบรรยากาศตอนครูแจ็คตอนนักแสดงมา
คุณโยมจะทำงานเดี๋ยวน้ำมนต์ก่อนนะโยมเนาะ
ให้ให้ให้พี่น้องได้ได้ชมละกันครับผมช่วงบรรยากาศยามเย็นๆก็น่าจะอยู่ถ่ายตลกลิเกให้พี่น้องได้ดู
รับน้ำมนต์ในวันสะอาด โยม ร่วมบุญมา
นะครับในคลิปเฮฮาปาร์ตี้กันไปครับ
ห้าร้อยบาทประกาศอนุโมทนาบุญ โยมอายุวัตโกโยมแม่อายุวัตโก
มันก็มีใน งานใช้ไมค์ครับจะ
โสโชค
ฟังทรงฟังเสียงก็รอฟังเสียงอ่าตอนลิเกเล่นละกัน
จงหมดโรคสุขคนจงหมดไข
ครับ ส่วน
ให้ปราศจากโรคอาพาธไม่รักภัยหวังสิ่งใด
เครื่องเสียงกองอำนวยการก็ไม่ได้เปิดหรอกนะ
ให้สมอารมณ์ธรรม
ไม่ได้เปิดเพลงหรอกครับ
นะคุณผู้โยมผู้โยมปากกาก็โยมจะเอาดอกไม้นะ
อันนี้ก็จะเป็นรถขนเครื่องเสียงนะ
อยากให้โยมได้ปิดทองหลวงพ่อสมเด็จโตพรหมรังสี
เออแสดงว่าแสดงว่าเข้ามาจากทางนี้แน่นอนเลย
ดอกไม้ไม่ได้ตั้งราคาดอกเออไปหยิบมา
เอาได้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาชม
แล้วแต่มีมากก็ร่วมบุญกันเป็นร้อยน้อยสิบยี่สิบไม่เป็นไร
ให้พี่น้องได้ชมได้รับฟังนะครับ
ก็หยอดลงไปในตู้
งูเตือย
นะ
งูเตือยสวัสดีครับ
ให้โยมแม่ได้ชุดหนึ่ง
อำนาจแล้วบอก
ทำแล้วครับ
ไวเถอะทำไมวันนี้ตั้งเวทีไวยัง
นี่เป็น
ไว
ไว ไวจริงนี่มาตั้งแต่กี่โมงนี่
วัฒนธรรม
มาถึงสี่โมง
วัฒนะนี่คือความเจริญธรรมชาติที่
สี่โมงเช้า เสร็จกี่โมงนี่
บ่ายสาม
บ่ายสาม
เจริญ
โอ้สมพอแต่เขามีเวลานะพากันหาที่นงที่นอน
ปัจจัยหยอดลงตู้เสร็จสับเรียบร้อยเดินคล่องก้อย
โอ้ทำงานไวก็ได้พักไวเนาะ
มากราบขอ
แก
มาสามคนเอง
พร
ฮะทำไมอ่ะ
นะ
ลาไป
หลวงพ่อเหลือองค์
ธุระ
อ๋อ
แรกเลยที่เป็นประธานเปิดโยม
มากันสามคน
ครับเดี๋ยวหมดแล้วยังครับหมดชุดหรือยังครับ
โอ้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
คนยังไม่ซาเลยนั่นน่ะ
ขออย่างนี้นะครับท่าน เอ่อ
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงครับให้หมดชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอขอหยุดหายใจสักนิดนึงครับ อ่าขอหยุดหายใจสักแป๊บ แป๊บนึง ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง เดี๋ยวขอหยุดหายใจแป๊บนึงครับแป๊บนึง